ตำรวจสน.ท่าเรือได้รับแจ้งว่ามีเหตุไฟไหม้ชุมชนร่มเกล้าพัฒนาใหม่ใกล้กับแฟลตการเคหะคลองเตยนะคะย่านคลองเตยกรุงเทพนี่แหละค่ะก็มีทั้งรถดับเพลิงจากทางกู้ภัยคลองเตยห้าคันมีทางอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูไปช่วยนะคะ จุดที่เกิดเหตุนะคะเป็นศูนย์เยาวชนคลองเตยและอย่างที่คุณผู้ชมน่าจะนึกภาพออกก็จะเป็นบ้านไม้เป็นอาคารไม้ใช่ไหมคะแล้วก็เพลิงลุกลามอย่างรวดเร็วมากใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะเบื้องต้นนะคะไฟไหม้ได้รับความเสียหายไปยี่สิบสองห้องไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะมีผู้ประสบภัยหลายคนค่ะคุณผู้ชมคะทางสำนักงานเขตคลองเตยก็เลยต้องจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวนี่นะคะก็น่าจะมีผู้ประสบภัย
ใช่ค่ะ
สามสิบกว่าคนได้เกือบเกือบห้าสิบราย
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องไปตรวจพิสูจน์ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรใช่ไหมคะก็เป็นเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบค่ะล่าสุด เจ็ดโมงเช้ามีรายงานเพิ่มเติมมาว่ารู้ข้อมูลแล้วว่าสาเหตุเกิดจากอะไรต้นเพลิงคือบ้านหลังนึงตรงนั้นนะคุณผู้ชมคะเขาเหมือนกับจุดเทียนเอาไว้แล้วลืมดับอะค่ะมันก็เลยกลายเป็นต้นเพลิงลุกไหม้ลุกลามไปที่บ้านหลังข้างเคียงได้รับความเสียหายรวมแล้วพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตารางเมตรนะคะสาเหตุอย่างที่บอกจุดเทียนเอาไว้ต้องเตือนกันจริงๆนะอาจจะด้วยเรื่องของไม่อยากเปิดไฟ
ค่ะ ค่ะ อืม
หรือพอจุดเทียนแล้วลืมแล้วลมแรงลมพัดอะไรแบบนี้หลายๆอย่างมันแหมอันตรายมากจริงๆทีนี้ค่ะไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่ผู้ที่ได้รับ ประสบภัยเนี่ยค่ะเขาก็ต้องไปหาที่อยู่ชั่วคราวก็ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงและเดี๋ยวจะมีการหาที่อยู่ใหม่ที่เป็นที่อยู่ถาวรให้หลังจากนี้ต่อไปนะคะรวมๆแล้วเนี่ยสิบหกครอบครัวนะคุณผู้ชมคะที่ประสบภัยแล้วมีเด็กเล็กด้วยมีเด็กนักเรียนด้วยก็ต้องให้ทางเขตดูแลแล้วก็ช่วยเหลือเยียวยากันต่อไปค่ะ
ค่ะ ไม่อยากอ่านข่าวไฟไหม้บ่อยๆเลย
ใช่ค่ะ
เรารู้ถึงความสูญเสียจริงๆนะ เหมือนคำโบราณเขาบอกไง โจรขึ้นสิบครั้ง ไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียวคือมัน
อืม
หายหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ